เนี่ย
ใครอยู่แล้วครับมันขึ้นได้พุ่นน่ะ
ไปหอยงานแล้วเด้อพี่น้อง คลิปเดียวกันบ่นี่คล้ายๆกันเนาะ
อืม ครับพี่น้องครับ
สวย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 
เนี่ยครับทางไปงาน ทางไปงานครับ เออรถบัสมาได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่
ได้ได้ได้
อ๋อ
ป๊าด งานมื้อนี้โหดสุดๆครับ
นี่หยังคือโหด
เบิ่งติล่ะ
เป็นหยัง
ทาง นายเด้
ไปสอง
ระวังระวังรถมา
ไปสองคนนี้เลยก็ได้
โอ้โอ้โอ้
ไปใส่นี่ขึ้นเครื่องบัตรเลยบ่
เขาวัดเลยตัว
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจุดจุดชมวิวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางไปบ่
พี่น้องว่า
อ่ะ จุดชมวิวไหม
พระเอกเขมกับพระเอกการใส่ยังกันนี่ครับ
จุดชมวิวไหมเจ้าว่าอยากไปจุดชมวิว
เอาจักแล้ว
อยู่ทั้งคุณละจุดชมวิว
เอาไปวัดไปสถานที่ก่อน
นี่ครับ
โอ้
โทรศัพท์สามเครื่อง
พูดละนายรถเขาได้ทางหลังฮะ
เห็นอยู่เขาเห็นเขาถอยเขาก็ถอยตัว
โอ้
ถือไม้
เอาฝากนะ
ถือไม้เสื้อ ถือไม้เสื้อฟิวไม้เสียบเขากี้
อันว่าจุดชมวิวนะอยู่ที่ไหน
ทางโหดโอ้โอ้โอ้นี่ล่ะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะโอ้คุณจุดชมวิวมันต้องตรงไปคุณห้าร้อยเมตร
ใช่
ตรงไปหามัน
เด้
ตรงไปไหน
พูด
โฮมสเตย์บ่แม่นบ่
เออ ก็ไปถือตัวล่ะ
โอท็อปแม่นอยู่
เอาบ่ไปงานก่อนติ
บ่ได้งานอยู่นี่เนาะ
จ้ะไปสั่น
ห้าร้อยเมตร
งามแต่ว่าหม้องนี้ก็งามเนาะ
ห้าร้อยเมตรกิโลหนึ่ง
ว้างามไหมคุณนะหันกล้องมาทางพี่
ไป
นี่
นี่ก็เห็นอยู่โอ้โอ้
โอ้ย ตาย
อย่าให้แต่เข้าเจ้ามาถ่าย
ต่ำไปโจ
ตัวนี้ดีกว่า
รูปให้เบิ่ง พี่น้องพาพี่น้องไป
คลิปเด็ด
อ่า
เอ่อ
จุดชมวิว
ไปชมวิวก่อนนะครับไปจุดชมวิวก่อนแล้วค่อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องมาถือหรอก
แล้วค่อย
โอ้ยโทรศัพท์มันขึ้นหนิ่งดิเสร็จกล้องเข้าละกล้องเข้าละสั่นกึกกึกกึกมันขวาเขาตกแตก
โอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งเข็มจะมาหาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว ทาง
ก็ให้ข้อยหยอกเจ้าแหน่
หยอกมันบ่แม่นเพื่อนเล่นเด้
โอ้สั่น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 
ปาดมองนี่งามครับคุณ
หยุดก่อนเถอะ
อืม มีหยัง
อย่าว่าทางเทิงก็เป็นจุดชมวิวเด้อ
แม่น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 
ก็ยังว่าเวทีตั้งอยู่เทิงๆยังวะตั้งอยู่จุดชมวิวกัน้ยังวะ
โอ ย
จุดชมวิวในอันเวทีอยู่อัน โอ้นี่ดิ
ก็ยังวะ
โอ้มาที่หม่องล่ะตรงท้ายได้ขึ้นไปเวที
เห็นบ่
เอา
อันนี้เขา
บ่มีหม่องกลับรถได้บ่
อันนี้มอง
ไปอีกไปอีก
มองจะ
อันนี้กับมอง
โอ้โอ้โอ้
โอ้
มองได้วะ
เข็มเฮ็ดดีๆแหน่โอ้ย
โอ้
พู้นทางเทิงพู้นจุดชมวิวฮะ
โอ้แม่นบ่เออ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 
อันนี้แหละ
กำลังสิกลับรถ
มีหลายวิวมีหลายวิววิว
แอน
กลับยังพู้น
อันนี้
กำลังสิกลับรถ
จุดชมวิวน่ะทางทางทางเทิงนู่น โอ้ย
เกี่ยวปากแหวะ
คนก็เลยอัน เขาสิเบิ่งอัน นี่ละนี่ละนี่ละ จุดชมวิวครับพี่น้อง
ผู้สาว
อื
บ้านไฮ่ตาก
ม นี่ดิ
นี่ดีวิวงาม
จอด
โอ้ อ่ามีมี
จอดแต่บ่มีหม้องจอด
เขาจอดเต็มหมดแล้ว
จอดเต็มหมดแล้ว
โอ้มีหมองกลางเต็นท์ขึ้นเลย
อื
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงไปดิ
ม เอาลงก็สิเป็นหยังบ่มีหม้องกลับรถแหมเจ้าก็ว่าไป
ลงไปสิไปมันเป็นหนองน้ำนั่น
ก็ไม่น้องเลยตัว
เข็มอย่าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ อ้ามึงนะพี่น้องบรรยากาศ
เอาก็สิให้กลับรถใส่ซั้น
มันสิฟรีเลยเนาะ
ถามเขาเจ้าลงได้บ่
มันลง
มันเป็นหมองพัก
กูบอกว่าให้ไปวัดไปวัดก็บ่เชื่อ มันเป็นห่วยบักเลิกนึงเหรอ
เอาคืองามแต่หมอง
กำลังใจผมเลย
มันกลับบ่ได้แหม
ไปอยู่ว่าข้างล่าง
อ้าวชิบหายแล้ว
เอา
ข้างล่าง
ลงไปฉันตายก็ตายหมดสี่นั่นล่ะ
มันขึ้นบ่ได้เดะ
อ๋ออย่าว่าจอดก้อนสัน
จอดถามเขาดีๆก่อนแน่ โอ้ยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว
บ่ได้เฮ็ดเล่นเดะมันบ่รู้จักทางแหม
ก็เจ้าก็จอดรถห่างกันโพดโพ
โอ้ยมีหม้องกลับรถอยู่ ขึ้นไปเทิงวัดดีกว่า
เดี๋ยวมันแทรกเข้าไปได้อยู่ดิ
เออเออแทรกได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวถอยก่อนจักหน่อย
โอ้โอ้โอ้ตายแล้วกูกูลงก่อนได้บ่
หานี่ล่ะ
รถก็สิติดลมได้บัดโอ้ย เอกถือนี่อ่ะอ่ะเอกถือนี่นะ
บอก เสียขาวนี้เนี่ยนะสีถอยรถ
มัน กูไล่ตาได้นี่เองเป็นอีหยัง โอ้
โอ้ยนั่งสั่นเบียร์กันเสียเลยคุณนี่เขา
เขาเจ้ายังลงไปได้แหม
เออเขาลงเขากลับมาอยู่
เออมันสิลงไปเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
มีเกือบบูดด้วยบัด
อือฮึๆๆๆ
เอาขึ้นไปได้
ไหลเด้อเข็มไหลเด้อ
มันมีทั้งรถกับรถสวนมาพร้อม
อือๆๆ
เอาว่ากันไป
โอ้ยกูเมื่อยดิ
วันนี้ก็ว่ากันไป แห่งสิคำไปไหนแห่งสิรถหลายไปไหน
เอาห้องบ่จอดบ่
เจ้าเฮ็ดหยังหั้น
เบิ่งชมวิวหั่นวะ
เอาเบิ่งก็เบิ่งซั้นมันลงได้หรือ
ได้
ลงบ่ได้มันจอดชิดโพด
ลงมาได้
เบิ่งแต่นี่ก็ได้ตั่วพี่น้อง มันลงไปไสบ่ได้แล้วล่ะมันบ่มีหม้องจอดรถแต่ว่าคันลงไปข้างล่างพู้นเห็นบ่
เลย บ่แม่นนี่เจ้าถ้าแม่นเจ้าเดินไปนี่เจ้าก็ชิดขวานี่ซื้อเฮาจอด
แม่นบ่
ชิดขวาแม่นแอบ
เอาไปไปขึ้นเทิงขึ้นเทิงเมื่อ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 ไปหาเวทีพุ่น
เอาซั้นถือให้แหน่พระเอกวิทย์
โอ้โห วิวงามหลายแต่ว่าเป็นตาย้านพี่น้อง
นี่นี่จอดนี่แม่นี่เห็นไหมชิด
ใช่
นี่จอดนี่แหม
นี่แม่ แอบนี่แม่
อ๋อ
แอบนี่เออบิดนี่ฉลาด
ใจเย็นๆใจเย็นๆย่านบ่ได้ก่อนหมู่ติ
บ่แม่นอันสิหากได้ไหมเลย
อย่าไปเลย อย่าไปเลยสวัสดีก่อนหมู
ย้านบ่ได้ แล้วย้านบ่ได้คลิปพี่
ลงผู้เดียว
ปิดประตู
มีประตูลัดพร้อม โอ้ มาใส่คน
ตายตาย ปากเลย
เจ้าปิดประตูลัดเขาเฮ็ดหยัง
เอาติ
เจ้าย้านบ่ได้คลิปเหรอ
นึกว่ารถแบบนั้นเนาะ
โอ้พ่อใหญ่อันนี้
สวัสดีก่อนหมู
ครับพี่น้องชมวิวครับผม ข้างบนก็น่าสิเป็นเวที นะครับ
เพิ่นหายางเข้ามาอยู่บ่นี่
บู๊ยเบิ่งเบิ่งทางพู้นพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับ แต่วันนี้ดูตอนตอนนี้ดูคลิป ดูวิวดูทิวทัศน์ก่อนครับพี่น้อง อันนี้แม่นยายไลลงไปบ่เอารถลงไปบ่
บ่บ่เขียวว่ะ
คุณแม่ไปไปเบิ่งหมู่บ้านข้างล่างเลยไหมเออเส้นเส้นเส้นที่มันแยกไปนอนไปนั่นอันนั้นน้ำแม่นบ่นั่นหรือทาง
แม่นแม่นน้ำน้ำเบิ่งได้พี่น้องป๊าดกล้องจะชัดบ่
อ๋อ อืมบ่ชัดส่ำเจ้าปานใด
เบิ่งกล้องข้อย
เพราะว่าข้อยใช้แสงมืด
โอ้โฮสุดยอดเป็นยังไงครับกมลชัยกมลชัยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สุดยอดเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับช่องพี่กันชัย
ตีกันนี่แหละเอากล่อง
เอาอีกแล้วกล้องไผกล้องมันอีกแล้ว
เอาอันอันท้ายข้อยแหน่ข้อยอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง
อ้าวกล้องเจ้าคือชัด
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
ภูเรือครับบ้านไฮตากครับ
ครับ
เวทีอยู่ข้างบนครับแต่ว่าทั้งเทิงเห็นบ่เห็นเวทีบ่
มีง่วงน้ำสิอ๋อคนนี้
วันนี้ถือว่าเรามาเที่ยวนะครับอ่ะขอบคุณครับ
อ๋อเบิ่งถ่ายให้อยู่นั่น
บ่
เอาย้านแต่ได้เข้ากล้องก็ท่า
สวัสดีครับ
อ่าครับกล่องตีกันเลยล่ะเคยเห็นคนเอาไก่ไก่ตีกันไหมครับ
นี่ครับอันนี้คือจุดชมวิวนะครับมีพี่น้องเพิ่นก็มาจอดรถนะครับก็สิเป็น
ครับบรรยากาศไหม ยอดมากเลยครับเอาเดี๋ยวสิขึ้นไปเวทีพี่น้องนะครับ
อันนี้คือเต็นท์บ่เนี่ย
เต็นท์เต็นท์
โอ้
โอ้เฮ็ดดีเนาะ
เบิ่งพุ่นน่ะอันอันนั้นแม่น้ำแม่นบ่
ฮะ
อันนั้นสิเป็นแม่น้ำเนาะพี่น้องเห็นบ่โอ้รถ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 ซูมซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับสุดแล้วพี่น้องอันนั้นนะครับเป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำแล้วก็
อุ้ยน้ำตกไหลลงมา เอาหมู่บ้านคน
งามบ่
เป็นหมอก
กล้องข้อยชัดบ่
ชัดชัดเจ้าเลยดิคือแตกต่างกันแต่
สวยงามที่สุดเลยนะครับ
อันนี้เขาเจ้าเช่าอยู่แม่นบ่นี่
น่าจะเป็นช่อง
แม่นบ่เพิ่นเช่าอยู่แม่นบ่คือเพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นมาเช่าเนาะ
เป็นน้ำตกเลยครับ
บาสเวทีแห่งสูงเด้อหม้องเวทีเห็นไหม
ไส
พูดได้เห็นบ่นี่เวทีกำลังตั้ง
โอ้เออเห็นลังเพิ่นพี่น้องนะครับเวทีกำลังตั้งอยู่
ป๊าดครั้งแรกในชีวิตนะครับพี่ เอาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปเวทีแล้วครับ
สิไปไสบัดสิย่างไปติเดี๋ยวนี้
บอแมนสิท่านว่า
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งอั่นหลังเวทีต่อพี่น้อง
มิตรอยู่ไสอ่ะ
อ่าพี่น้องนะครับวันนี้เรามาที่เมืองเลยเมืองเลยนะครับ
อยู่ไสอ่ะ โอ้
เรามาที่เมืองเลยนะครับ
ป๊าดพี่น้องครับ
ไปฟ้องไหนนะวิทย์
เอาขอบคุณพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าอีกสักครู่ครับ
เอาละพี่น้องนะครับ
เมฆส้นเขา
อู้ยว่าหัน
โอ
ว่าหันยังแนมเห็นอยู่บ้านนี้มืดแล้วพี่น้อง
้ บ่ได้โหลดคลิปดอก
นะครับมืดแล้วที่นี่
บ่มีเน็ตบ่สัญญาณ
ที่นี่มืดแล้วมืดแล้วนะครับบ่แม่นมืดเด้มันมันมันอันเหมือนเมฆอะพี่น้องนะครับเห็นบ่โอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะนะครับคลิปนี้เอาไว้นี้จำก่อน
มันยางลงไปมันหาทางออกบ่พอ
นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามถือให้แน่เอกศิลาลาคลิปนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับอ๋อทั้งนี้แน่วิวทั้งนี้แน่โอ้นะกะนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปต่อไปเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องนี้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับของอันผู้บ่าวลำซิ่งนะครับเขม กมลชัยลำซิ่งไว้บ้านขอบคุณพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะพอคลิปต่อไปครับนะครับเดี๋ยวที่เห็นยังไงเบิ่งต้นโดนเฮ็ดคลิปจะเทื่อนึงเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาว่างช่วงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องติดตามครับลำลำทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ